ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Baby Oil นะคะในช่วงของ Wisdom World Wide ค่ะวันนี้นะคะ Baby Oil ก็จะมีข่าวคราวนะคะจากต่างประเทศมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเหมือนทุกๆวันเลยละค่ะเริ่มต้นวันนี้นะคะก็จะมีข่าวคราวต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหญิงชาวจีนนะคะที่มีใจบุญเหลือเกินค่ะได้ช่วยเหลือสุนัขนะคะจนตัวเองนั้นเป็นหนี้เป็นล้านเลยทีเดียวค่ะรวมไปถึงนะคะยังมีเรื่องราวของเต่าฟิลิปปินส์นะคะที่มีการ ถูกขังนะคะในโกดังสภาพแบบว่าน่าจะไม่รอดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันนะคะรวมไปถึงค่ะยังมีข่าวคราวของญี่ปุ่นนะคะเตรียมที่จะเปิดโรงแรมหุ่นยนต์จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดพร้อมกันค่ะโดยเริ่มต้นนะคะหญิงใจบุญชาวจีนค่ะก็ยอมเป็นหนี้นะคะกว่า4ล้านบาทหลังจากใช้เงินทั้งหมดนะคะไปกับการช่วยเหลือชีวิตสุนัขหลายพันตัวเลยทีเดียวค่ะ นางหยางเซี่ยวหยุนนะคะอดีตข้าราชการครูชาวจีนวัย 65 ปีได้อุทิศชีวิตตนเองนะคะมานานกว่า 20 ปีเพื่อช่วยเหลือชีวิตสุนัขกว่า 3,000 ตัวให้พ้นจากการถูกฆ่าและความอดอยากเธอเองนะคะก็ตัดสินใจเลี้ยงสุนัขจำนวนหนึ่งที่บ้านนะคะในเมืองเทียนจินเขตปกครองตนเองนะคะกวางซีจวงของจีนโดยเธอนะคะก็ได้ทุ่มเงินจำนวนมากนะคะเพื่อช่วยเหลือสุนัขจนกระทั่งค่ะต้องขายบ้านถึง2หลังและตอนนี้นะคะก็ได้เอาบ้านของลูกชายไปจำนองแถมยังมีหนี้ติดตัวนะคะถึง 4,400,000 บาทเลยทีเดียวค่ะซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะ โดยนางหยางนะคะก็บอกว่าเวลาที่เห็นสุนัขอยู่ในภาวะอันตรายก็อดช่วยเหลือไม่ได้ปีที่แล้วเธอต้องจ่ายเงินกว่า 820,000 บาทเพื่อช่วยสุนัข 350 ตัวจากการถูกฆ่าในเทศกาลกินสุนัขอี้หลิวนะคะส่วนปีนี้เธอก็หมดเงินไปกับการช่วยชีวิตสุนัข 500 ตัวมากกว่า 1,600,000 บาท โดยจริงๆแล้วนะคะเธอเนี่ยก็บอกว่าอยากจะจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสุนัขใกล้กับเมืองอี้หลินแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับจากคนท้องถิ่นซึ่งก็มองนะคะว่าการกินเนื้อสุนัขนั้นคือวัฒนธรรมดั้งเดิมนั่นเองค่ะ ก็ต้องขอยกย่องเลยนะคะว่าเธอคนนี้นะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตากรุณาเลยทีเดียวละค่ะเพราะยอมนะคะที่จะเสียสละนะคะเงินของตัวเองเพื่อไปช่วยเหลือสุนัขก็ขอปรบมือให้เลยนะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะนักอนุรักษ์ฟิลิปปินส์ค่ะก็ได้เผยนะคะว่าเต่านับพันตัวที่ถูกพบเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะอยู่ในสภาพที่ใกล้ตายเนี่ยก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะตอนนี้ก็พบว่าเต่าสายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยมีจำนวนพอๆกับประชากรเต่าทั้งหมดที่มีอยู่ เต่าน้ำจืดที่ยังมีชีวิตกว่า 4,000 ตัวและอีก 90 ตัวที่ตายแล้วนะคะก็ถูกพบอยู่ในบ่อคอนกรีตภายในโกดังแห่งหนึ่งนะคะบนเกาะปาลาวันทางตะวันตกของฟิลิปปินส์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ด้านนางสาวซาบินชอปนะคะผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์เต่าน้ำจืดก็เปิดเผยค่ะว่าเต่าที่ถูกพบทั้งหมดอยู่ในสภาพใกล้ตายน่าจะขาดน้ำและอาหารมาประมาณ 6 เดือนคาดว่าน่าจะถูกเตรียมส่งไปขายยังตลาดค้าอาหารในฮ่องกงและจีนโดยสัตวแพทย์นะคะก็พยายามช่วยชีวิตเต่าทั้งหมดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้นะคะก็ยังพบอีกว่าเต่าทั้งหมดที่ถูกพบมีจำนวนใกล้เคียงกับจำนวนประชากรเต่าในป่าปาลาวันซึ่งหากเต่าทั้งหมดนะคะตายลงอาจจะทำให้เต่าสายพันธุ์ดังกล่าวนั้นสูญพันธุ์ได้สำหรับเต่าที่ได้รับการช่วยเหลือตายไปแล้วนะคะประมาณ 360 ตัวและเหลืออีก 230 ตัวยังอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ส่วนเต่าที่เหลือนะคะก็ได้ถูกปล่อยคืนธรรมชาติไปแล้วอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้นะคะก็ยังไม่สามารถตามตัวเจ้าของโกดังได้ก่อนนำรถบรรทุกมาขนเต่าไปยังศูนย์อนุรักษ์พันธุ์จระเข้ที่เมืองปอโตปรินเซซานะคะเมืองเอกของจังหวัดปาลาวันซึ่งเป็นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์แห่งเดียวของเกาะนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการช่วยชีวิตฉลามขาวที่เกยตื้นอยู่บนชายหาดนะคะที่รัฐแมสซาชูเซตส์นะคะหลังจากที่มีการนะคะไล่ล่านกนางนวลเพลินจนมาเกยตื้นนั่นเองค่ะ นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ประมงในรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะก็ได้ช่วยเหลือฉลามขาวขนาดความยาว 2 เมตรที่ว่ายน้ำไล่ล่านกนางนวลเพลินนะคะจนมาเกยตื้นและก็ไม่สามารถที่จะว่ายกลับลงทะเลเองไปได้นะคะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะโดยนักท่องเที่ยวค่ะก็พยายามช่วยกันสาดน้ำบนตัวฉลามนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะก็ได้บอกว่าฉลามพยายามเอาตัวรอดด้วยการใช้เหงือกเปียกน้ำดังนั้นค่ะนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์จึงพยายามช่วยกันสาดน้ำให้ขนาดระหว่างที่กำลังรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนั่นเองค่ะอย่างที่เห็นนะคะตอนนี้นะคะก็พยายามนะคะสาดน้ำใส่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวโดยมีรายงานเพิ่มนะคะว่าใช้เวลาไม่นานค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายประมงของรัฐแมสซาชูเซตส์จึงเดินทางมาช่วยชีวิตฉลามได้ทันเวลาโดยมีการนะคะใช้เชือกผูกที่หางของฉลามก่อนใช้เรือยนต์ลากลงไปในทะเลและก็ปล่อยนะคะให้มันเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆนะคะ เพราะว่าเจ้าฉลามเนี่ยก็อาจจะซุกซนสักนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมถึงได้เกยตื้นขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แต่ก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ และก็ประชาชนที่อยู่แถวหาดนั้นด้วยค่ะเอาละค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ นั่นก็คือญี่ปุ่นค่ะ มีการเตรียมที่จะเปิดตัวโรงแรมหุ่นยนต์นะคะแทนพนักงานในวันศุกร์นะคะ แล้วก็การันตีนะคะว่าจะมีการบริการที่อัจฉริยะเลยทีเดียวละค่ะ ญี่ปุ่นนะคะก็เตรียมให้บริการโรงแรมที่ใช้หุ่นยนต์แทนพนักงานบริการในวันศุกร์นี้ โดยโรงแรมดังกล่าวนะคะก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิ ชื่อว่านะคะโรงแรม เฮนนะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าโรงแรมพิลึก เพราะพนักงานส่วนใหญ่เป็นหุ่นยนต์ โดยมีตั้งแต่หุ่นยนต์คล้ายคนไปจนถึงไดโนเสาร์คอยให้การต้อนรับแขกที่มาเข้าพักนะคะ รวมถึงยังมีระบบอัตโนมัติอื่นๆ เช่น มีการนะคะจดจำใบหน้าผู้มาใช้บริการโรงแรมสามารถเข้าและก็ออกโดยไม่ต้องใช้กุญแจ มีพนักงานให้ข้อมูลเป็นหุ่นยนต์นะคะ สามารถให้ข้อมูลได้ทั้ง2ภาษา นั่นก็คือ ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น แต่ผู้บริหารโรงแรมค่ะ ต้องการเพิ่มภาษาอื่นด้วยนะคะ เช่นจีนและเกาหลี ส่วนห้องสัมภาระนะคะ ก็จะใช้หุ่นยนต์ในการจัดเก็บกระเป๋าโดยอัตโนมัติค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ โดยผู้บริหารค่ะก็ให้เหตุผลที่สร้างโรงแรมหุ่นยนต์ว่าข้อแรกเพราะต้องการสร้างโรงแรมให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ข้อ 2 ค่ะก็เพื่อประหยัดค่าจ้างพนักงาน ซึ่งจะทำให้ค่าห้องพักนั้นถูกลงอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีบางส่วนที่ต้องใช้คนอยู่คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โดยโรงแรมนะคะก็ได้มีการติดกล้องวงจรปิดตามส่วนต่างๆ แต่ต้องให้คนนะคะคอยดูแลตรวจสอบกล้อง อีกส่วนหนึ่งก็คือพนักงานทำความสะอาดและก็ปูเตียงค่ะ สำหรับค่าบริการห้องพักนะคะก็เริ่มต้นที่ 9,000 เยน หรือประมาณ 2,500 บาท ซึ่งตามรายงานค่ะก็ถือว่าถูกที่สุดในญี่ปุ่น เพราะที่พักส่วนใหญ่นะคะก็จะแพงมากกว่า 2-3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครไปญี่ปุ่นนะคะก็ควรที่จะลองไปพักนะคะที่โรงแรมนี้นะคะ ซึ่งก็จะเปิดให้บริการนะคะในวันศุกร์นี้ด้วยละค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะของรายการ Wisdom Station นะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถนะคะเข้ามาติดตามพวกเรานะคะใน Facebook Fanpage นะคะโดยการ search นะคะ Wisdom Station รวมไปถึงนะคะก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะก็เพียงแค่ search ว่า Wisdom Station เท่านั้นคุณผู้ชมนะคะก็จะได้รับสาระต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ Baby Oil รวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ